สวัสดีครับ คลิปนี้เอาอาการของ Switch PoE Reyee by Ruijie กรณีที่เจอ loop มาให้ชมนะครับ สังเกตดูพอร์ตด้านขวาสีดำ2เส้นนะครับ ที่เป็น loop กันเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 นะครับ กรณีที่เจอ loop เสียบแล้ววนกลับเข้าสวิตช์เดิมนะครับ ตัวสวิตช์จะบล็อกพอร์ตหนึ่ง จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิด loop ซึ่งเป็นผลกระทบทำให้สวิตช์ค้างนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มาพร้อมกับสวิตช์ Reyee ทุกรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างทำงานได้ดี กรณีที่เราใช้พอร์ตเยอะๆ ซึ่งในออฟฟิศมีสวิตช์หลายตัวมี 24 พอร์ต 48 พอร์ตเยอะๆนะครับ กรณีนี้เขาสามารถที่จะบล็อก loop ได้ในตัว ปกติแล้วจะมีในฟังก์ชันของยี่ห้อสูงๆยี่ห้อแพงๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อจากจีนนะ ค่อนข้างโอเคเลย ผมใช้งานอยู่ก็รู้สึกว่าชอบนะครับ แล้วก็หลายๆออฟฟิศที่ใช้งานไปรู้สึกว่าโอเคสบายใจได้นะครับ ปกติแล้วการเจอ loop จะไม่ต้องส่องแบบนี้นะครับ จะเจอในแอปนะ กรณีที่เกิดความผิดปกติขึ้นกับ network นะครับ สงสัยว่าจะใช้ไม่ได้ก็ให้เข้ามาดูที่แอปเลยครับ ปกติแล้วแอปเขาจะโชว์ขึ้นมาอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสวิตช์ PoE เขาจะมีเตือนมานะครับ กรณีที่เกิด loop หรือมีความผิดปกติกับสวิตช์นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาบอกว่าพอร์ต 7 กับพอร์ต 8 มี loop นะ มี loop เกิดขึ้นที่พอร์ต 8 นะครับ เขาบล็อกเพื่อให้ตัวสวิตช์ยังใช้งานได้นะครับ เวลาเราเข้ามาดูก็จะบอกว่าพอร์ต 8 เนี่ย อุปกรณ์ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เขาบล็อกไปแล้วผิดปกตินะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้เคยมี traffic วิ่งเร็วๆหาตัวเอง พอ traffic วิ่งหาตัวเองเยอะๆเนี่ยเขาจะบล็อกทันทีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คุณสามารถดูได้นะครับว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยทำไมถึงมีการบล็อกนะครับ ดูพอร์ต 7 พอร์ต 7 เชื่อมต่อไปยังตรงนี้นะครับ สังเกตดู Network Traffic วิ่งขึ้นมาเท่ากันปื๊ดเนี่ย แสดงว่ามีการเชื่อมต่อนะครับสำหรับตัวนี้ลองดูได้ครับพอร์ต 8 loop เนี่ยครับเขาจะขึ้นมาแล้วว่าพอร์ต 8 เป็น loop นะครับ ถามว่า loop แล้วมีอาการผิดปกติแบบนี้นะครับบล็อกไปแล้วเนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้กำหนดค่าพอร์ตแก้ไขเราสามารถที่จะดูค่าอื่นๆได้นะครับ สามารถที่จะปรับเป็น trunk ได้ตรงนี้สามารถที่จะปรับค่าอื่นๆได้นะครับ VLAN ก็ปรับได้ครับ ค่อนข้างโอเคเลยกับฟังก์ชันนี้ ถือว่าได้ฟังก์ชันการบล็อก loop Spanning Tree มาในสวิตช์จีน ยี่ห้อที่เป็น small business ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เป็น PoE อีกต่างหาก ถือว่าคุ้มครับ ผมเอามาแนะนำเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ตัวนี้สังเกตดูผิดปกติเกิด loop interface พอร์ต 8 เนี่ยครับ สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้นะครับ ไล่ดูได้นะครับ เป็นอีกยี่ห้อที่รู้สึกว่าโอเค หากท่านใดมีข้อเสนอแนะมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย หรืออยากให้ทดสอบเพิ่มเติมฟังก์ชันไหนก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ อยากจะรีบทดสอบให้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ